โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย นอนทำอะไรวันนี้ไม่มีไปออกรายการมิตรรัก บรรลือฤทธิ์เหรอวันนี้มีป่ะไปเยี่ยมใครอะไรป่ะ
มีเขาก็มีไปถ่ายมีรับอะไรลิแหละแต่วันนี้ไม่ไหวจริงมันปวดระบมร้าวไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
ไปทำคนเดียวได้ไหม ทำคนเดียวได้ไหม
บ้าหรือเปล่าจะไปทำคนเดียวได้ไงแค่นี้ทำมาบ่นเดี๋ยวนี่จะพาไปดูเคสนี้เลย
ทำไม
เขาหนักกว่านี้เยอะมากโหเนื้องอกมาจากที่นี่
เอาว้าว่าไป
หนักประมาณสัก10 กิโลเนี่ยตรงไหล่เนี่ย
โอ ยคุณพระช่วยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เขายังไม่ย่อท้อเขายังแบบทำงานสอนหนังสือยัง
อ๋อเป็นครูด้วย
ไปนู่นไปนี่เป็นครูด้วย
อ๋อแล้วเด็กไม่ตกใจเหรอเหมือนว่ามีอะไรนะ
เป็นเนื้องอกมา
เนื้องอก
ใหญ่มากจะตกใจได้ไง
เนื้องอกก็แค่นี้เนื้องอกมันก็แค่เนื้อ
งอกบ้านี่ใหญ่ขนาดนี้เลยหนักประมาณ10 โลอ่ะเดินยังแทบไม่ไหวอ่ะ
เหมือนอุ้มเด็กไว้อย่างนี้เหรอ
ใช่
ก้อนเนื้อขนาดใหญ่ที่อยู่บนไหล่ขวาของชายคนนี้แหละครับที่พี่ท็อปพูดถึง ซึ่งจากคำบอกเล่าของครูวัชระนาดีหรือว่าครูเล็กพบว่าก้อนเนื้อก้อนนี้ขยายตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน จนถึงตอนนี้ผ่านมาแล้วเป็นปี พยายามจะรักษาทุกวิถีทางก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ครูคนนี้ ย่อท้อหรือใช้เป็นข้ออ้างในการที่จะไม่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง แม้แต่วันเดียวครับ
โอ้โหนี่ยังขี้เปียกมากเลยไอ้แค่วิดพื้น
มันระบมมันร้าว
โอ้โห
เอ้ยอยู่ไกลไหม
จากนี้ไปก็มาสัก น่าจะ20-30 กิโลอ่ะไม่ไกลเท่าไหร่ไปมั้ยล่ะไปเยี่ยมกันหน่อยไปดูโหไปดูความที่แบบ
ก็เอาเพราะว่าเราจะไปดูที่ว่าอะไรคือกำลังใจที่เขายังทำงานอยู่
ถูกต้อง
ช่วงหน้ามิตรรัก บรรลือฤทธิ์จะพาไปติดตามเรื่องราวของครูเล็กถึงจังหวัดนครสวรรค์พักกันสักครู่เดียวครับ ภาพของครูวัย 49 ปีที่มีก้อนเนื้อประหลาดขนาดใหญ่อยู่บนไหล่ขวา อาจจะแปลกตาสำหรับคนทั่วไป แต่คงไม่ใช่สำหรับน้องๆที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคเหนือจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกต่างๆของรถยนต์จากครูเล็กมานับ10รุ่นโดยไม่เคยเอาความบกพร่องของร่างกายมาเป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่ครูเรียกได้ว่าพอพี่ท็อปได้ฟังถึงกับอึ้งเลยทีเดียวครับ
ทุกวันเนี่ยที่ทุกวันนี้ยังสอนอยู่เหรอ
อ๋อซ่อมเครื่องยนต์
ครับผม
แล้วอาจารย์ไปยังไงอะครูไปยังไง
ก็เช้าที่ไปกับพี่สาว
นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป
ครับผม
อ๋อพี่สาวไปส่ง
แล้วไปอย่างเงี้ยแล้วเวลายืนสอนนี่ไม่เหนื่อยไม่หนักเหรอ
เอ่อ
ช่างยนต์เขาก็ต้องมีรถดิเขาก็นั่งรถดิ
ไม่ใช่เวลายืนสอนน่ะ
มัน เขียนสอนก็เป็น
เลคเชอร์
เลคเชอร์หน่อยเดียวแล้วส่วนใหญ่จะเป็นใบงาน
ปฏิบัติโดยมากจะปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี
ปฏิบัติครับ ส่วนใหญ่จะปฏิบัติเยอะ
ปฏิบัติ
ถ้าสั่งให้เด็กทำตามที่ใบงาน
แล้วทำไม พี่เล็กหรือว่าครูเล็กไม่ออกจากเป็นการเป็นครูล่ะครับแล้วมารักษาตัวดีกว่าผมว่าอย่างนี้มันโอ้โหทำไมพี่ไม่ออกจากการเป็นครู
มัน ก็ เป็นห่วงสอนเด็กลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ครับ
นี่แหละครับคือเหตุผลที่เราพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ ที่แม้ว่าร่างกายจะอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นแต่ด้วยความเป็นห่วงลูกศิษย์ ทำให้ครูเล็กยังคงเลือกที่จะทำหน้าที่ครูด้วยความเต็มใจ ว่าแต่จู่ๆเกิดอะไรขึ้นกับไหล่ของครูเล็กลองไปฟังกันดูครับ
มันเกิดจากอะไรฮะพี่ก้อนเนื้อถึงใหญ่โตขนาดนี้
มันน่าจะเกิดจาก ที่รถล้มมาแล้วก็มัน
รถ
รถ
ล้มตั้งแต่
ปี
นานยังฮะ
38ครับ
ปี38โอ้โห
แล้วมันเพิ่งมา
17 10 19 19 ปีแล้วนะ
18 ปี19 ปี ที่หมอเขาบอกมานะเพราะว่ามันน่าจะเป็น สะสมแล้วมันเพิ่งมาปูดขึ้น
ใช่เหรอ
หมอเขาบอกอย่างเนี้ย
รถล้มมา17 18 19ปีเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็น อะไรที่มันไม่น่าควรที่จะ มาสะสมแล้วมาขยาย
ขยาย
ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ใหญ่ๆ ครับ
ก่อนที่ไม่เกิดอุบัติเหตุก็คือปกติธรรมดา
ใช่
พอเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเป็นไงฮะมันใช้การไม่ได้
ใช่ครับ
โดนตัดด้วยป่ะฮะ
โดนตัดครับ
ไหนนะฮะเนี่ยโดนตัดด้วยนะแขน
อุ้ย
ก็
อ๋อแขนไม่มี
แขนด้วยนะโดนตัดด้วย
แล้วเป็น โอ้โหนี่ แขนไม่มี
รถเหยียบ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ด้วย
หากย้อนกลับไปก่อนปี 2538 นะครับ ครูเล็กคือครูหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันไม่ต่างจากครูทั่วไป แต่หลังจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นทำให้ครูเล็กเสียแขนข้างขวา และยังอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดก้อนเนื้อขนาดใหญ่ก้อนนี้ขึ้นมา
และที่บวมๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อเดือนไหนฮะ
ปลายปี57
57 58 59โอ้ก็
เดือนธันวา
ปีกว่า
ปีกว่าๆ
ปี
ปี
นี่เอง
กว่า
กว่าๆครับ
มันเกิดจากอะไรฮะเป็นเริ่มแรกเลยที่เป็นอะไรออกมาซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะในร่างกายของเราอยู่ที่ตรงไหนฮะเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นที่ไหล่
ที่หัวไหล่ด้านขวา
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นหัวไหล่อยู่ตรงไหนเนี่ย
มัน
นี่หัวไหล่เขาอยู่นี่หัวไหล่จานอยู่นี่
บวม มันบวม
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่หัวไหล่อยู่นี่นี่
คล้ายเป็นไข่
ออกเป็น
เป็นลูกไข่
ลูกไข่ขึ้นมา
ครับแล้วก็มันก็
แล้วตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้ไปหาหมอเหรอ
ไฟครับ
ไปหาหมอให้หมอเขาตรวจเช็คดูแล้วหมอเขาว่ายังไงครับ
ใช่ เขาก็บอกว่าเป็น อะไรไอ้ กล้ามเนื้ออักเสบ แล้ว
กล้ามเนื้ออักเสบ
ครับแล้วก็เป็นไอ้อะไร เลือดเสีย
เลือดเสียมีเลือดคั่งอยู่ตรง
เลือดเสีย
มีเลือดคั่ง
นี้
แล้วเขาแนะนำให้ทำรักษายังไงครับ
เอายาไปกินนี่เดี๋ยวมันก็ยุบเอง
อ๋อให้เอายาไปรับประทาน
ครูเล็กเดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงฮะ ตอนที่มันบวมมาครั้งแรกเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า
ยังครับ
มันแค่ประมาณเท่าไข่
ครับผม
และกี่เดือนตั้งแต่ปีที่บอก5แต่เนี่ย มาถึงวันนี้ถึงใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ปีกว่าไง
ปีกว่า
ปีครึ่งอะ
ถึงใหญ่ขนาดนี้
ประมาณ ตีไปสี่เดือนครับ
4 เดือนเนี่ยนะที่มันใหญ่
4เดือนก็ใหญ่ขึ้นเลย
โอ้โหแล้วคนอื่นที่เขาปกติเขาเคยเห็นแต่ครูเล็กที่โอเคแขนอาจจะไม่มีแต่ทีนี้เกิดไอ้นี่ขึ้นมาอีกเขาไม่ตกใจเขาไม่ถามครูเล็กกันเหรอ
อ้าว
ก็เขาก็ถามว่า
เด็กนักเรียนไม่
ไม่เป็นไรบอกว่า มันบวมเดี๋ยวมันก็ยุบไปเอง
บวม
ครับ
นี่ไม่ได้บวมแล้วนะครู
จากก้อนเนื้อเล็กๆที่ไม่มีใครคาดคิดว่าแค่ 4 เดือนจะขยายจนมีน้ำหนักราว 10 กิโลกรัม และที่น่ากังวลยิ่งกว่าเมื่อพบว่าก้อนเนื้อขนาดใหญ่ก้อนนี้เป็นก้อนเนื้อร้าย
ที่สำคัญคือว่าตอนนี้พบ เชื้อมะเร็ง
ไปเจาะ
ใหญ่ขนาดนี้มันจะไปเหลือมะเร็งอะแล้วอย่างนี้ไปเจาะมาล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
เป็นเชื้อมะเร็ง
ที่ พระมงกุฎครับ
โรงพยาบาลพระมงกุฎ
พระมงกุฎ
แล้วเขาเอ็กซเรย์หรือว่าให้คีโมให้ฉายแสง
ก็แรกเลยไป เจาะเอาผลไปตรวจก่อน พอรู้เป็นแล้วก็ เขาจะพาว่าพามาได้มันใหญ่จัดนะ แล้วถึงไปส่งเข้า คีโม
จากนี่นครสวรรค์เนี่ย โอ้โหค่าใช้จ่ายมันเยอะนะค่ารถค่ากินค่านู่นค่านี่
เยอะ
ผมว่าถ้าเกิดเรารักษาที่ประชารักษ์เนี่ย
ผม
ก็ได้แต่ <coughs> ถามที่นี่แล้วเขาบอกว่า ที่นี่จะไม่มีที่ฉายรังสี
อ๋อไม่มีต้องไปที่ต้องไปนู่น
ไม่มีครับมี ครับผม
ตรงนั้นก็ต้องไปนู่น
หลังจากพยายามรักษาทุกวิถีทางจนสุดท้ายพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งครูเล็กยังคงต้องเดินทางไปรับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการเดินทางไปกลับระหว่างนครสวรรค์ถึงกรุงเทพไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคนที่มีก้อนเนื้อขนาดใหญ่ติดตัวแบบนี้
ช่วงนี้จะลำบากคือตอนเมื่อยคอ
เมื่อยคอใช่ไหม
ใช่
ต้องเอียงอย่างนี้ตลอดเวลา
ก็อยากจะให้มัน ยุบที่คอ ที่ไหล่คงไม่มีปัญหาอะไร
แล้วอย่างนี้อาบน้ำ
ปกติ
ปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรไม่ต้องมีใครมาช่วยเหลือเราเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครูเล็กเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เคย รู้สึกว่ามันท้อแท้กับชีวิตไหม
อืมเคยท้อแท้ไหม เคย บอกอยู่ดีมันน่าขึ้นมาเป็นได้
แล้วเคยคิดอะไรถึงกับตัวเองไหมเคยไหม
อ๋อไม่ครับ ก็จริงๆแล้วคือมันเป็นได้เดี๋ยวมันต้องหายได้ ก็ต้องทำตามปกติ
กำลังใจเรามี
ครับ
มาจากไหนกำลังใจเรา
ก็ จาก เพื่อนหน่อยจากสิ่งแวดล้อมพวก
ลูกศิษย์ลูกหานะที่เราอยู่ได้
ลูกศิษย์พวกนี้ครับ
กำลังใจจากลูกศิษย์และคนรอบข้างนี่เองครับที่เป็นกำลังใจให้ครูเล็กสู้ชีวิตกับโรคร้ายที่เกิดขึ้นโดยยืนยันว่าไม่ว่าจะยังไงก็จะไม่เลิกเป็นครูถึงขนาดที่ว่าถ้าเลิกเป็นครูจะสามารถขอรับสิทธิ์รักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานได้ฟรีในขณะที่การเป็นครูเอกชนแบบนี้สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลจากกองทุนสงเคราะห์ได้ในวงเงิน 100,000 บาทต่อปีเท่านั้นซึ่งในกรณีโรคร้ายที่เกิดขึ้นกับครูเล็กนั้นน่าจะต้องใช้เงินมากกว่านั้นนับ10 เท่าและที่สำคัญกว่าเงินก็คือการที่ครูเล็กไม่มีเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่
ทีนี้เขาบอกว่าทำไมครูเล็กไม่เลิกเป็นครูแล้วก็มารักษาจริงจังถ้าโรงเรียนเปิดขึ้นมาครูเล็กยังเป็นครูอยู่ครูเล็กจะมีเวลาที่ไหนไปรักษาทีนี้มาอยู่การตัดสินใจของครูเล็กแล้วว่าครูอยากจะให้มันหายหรือว่าครูอยากจะเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วมันก็ทนทุกข์ทรมานต้องไปสอนเด็กนักเรียนอีกมันก็ระบมนะเวลาครูเล็กขยับเขยื้อนหรือว่าต่างๆถ้าครูเล็กพักผ่อนรักษาตามที่คุณหมอเขาแนะนำ
อ่า ครับ
ผมคิดว่าน่าจะยุบเพราะว่ามันเคยยุบมาครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
คงเป็นเรื่องยากที่จะต้องตัดสินใจสำหรับครูเล็ก ที่อุทิศชีวิตให้กับการสอนลูกศิษย์มานับ 20 ปี ทำให้ทั้งชีวิตของครูเล็ก แทบจะมีแค่เรื่องของการเรียนการสอนกับครอบครัวแบบพี่ๆน้องๆที่คอยดูแลกันมาโดยตลอด
อยู่กับพี่สาว
กับอยู่พี่สาวพี่ชาย
พี่ชายด้วยแล้วก็มีเห็นด้วยคุณแม่แล้วคุณผู้ชมครับคุณแม่เนี่ยนอนป่วยด้วยนะนอนป่วยอยู่ในบ้านนอนป่วยแบบติดเตียงเลยแต่ไม่รู้ว่าลูกชายป่วยมีเนื้องอกมาขนาดนี้
แล้วก็แม่
ทำไมแม่ไม่รู้
ทำไมไม่ให้แม่รู้อะครับ
ก็ ยังไม่ได้บอกแม่กลัวแม่ตกใจ
หรอ
คือก็บอกแม่เดี๋ยวว่าอย่าไปหาหมอนะ
อยู่บ้านเดียวกันอยู่ใช่ไหม
แล้วเวลาเขาไปหาแม่เข้ายังไงอะ
คุมโปงไงเอาผ้าห่มคลุมเข้าไปอะ
ก็ใส่เสื้อเขาธรรมดาเนี่ย
เขาไม่รู้แม่ไม่รู้ด้วย
ครับ
ใหญ่โอ้โห
ไป บอกไปก็ไปหาหมอนะแค่นั้น
หรอ
อ๋อ
เวลาเช้าก่อนไปไหนก็บอกแม่ไปทำงานแล้วนะ
คุณแม่ป่วยเป็นอะไรครับ
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครับ
อ๋อก็นอนอยู่ตลอดเวลานี่ถ้าคุณแม่รู้ว่าครูเล็กเป็นอย่างนี้เขาจะ
ครับ
คุณเล็ก
ต้องเป็นห่วงแน่
ใช่
แล้วป่วยมากี่เดือนกี่ปีอะ
โอ้โห ตก15-16 ปีมั้งครับ
โหนอนมา15-16 ปีแล้วตอนนั้นนอนนี่เราก็ดูแลคุณแม่
ครับ
ก็พร้อมกันน่ะแม่นี่ก่อนเกิดอุบัติเหตุก่
แม่
รถก่อน
อนแล้วคุณแม่ถึงเป็น
ครับ
ใช่ไหม
แต่ แม่เป็น3 รอบ
แม่เป็น3 รอบ
รอบสุดท้ายนี่หนัก
หนักเลย
นอนเลยนอนเลย
เราก็อัมพาตเลย
ใช่ครับลุกไหนไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ไหมครับ เอาผมว่านะ
เบื้องต้นนะฮะ
ให้ใส่เสื้อคุณเล็กเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมแม่กันใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวแม่เห็น ท็อปใส่เสื้อให้ก่อน
กล้าหน่อยลูกผู้ชายโถ
ใส่เสื้อ
กลัวอะไร นี่อึ๊บ
ปิดกันก็ได้
เดี๋ยวแม่ตกใจ
คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้าพี่ท็อปพี่ thai จะขอเข้าไปเยี่ยมคุณแม่ของครูเล็ก และไปดูกันว่าทำไมครูเล็กถึงมีกำลังใจที่เข้มแข็งขนาดนี้ พักกันสักครู่เดียวครับ
รู้จักไหมรู้จักไหมเนี่ยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์รู้จักไหม รู้จักไหมคุณยายถ้ารู้จักขพริบตา3 ครั้ง <laughs> หล่อไหมคุณยายหล่อไหมหล่อไหม หล่อจังเลยเนี่ยคุณยายบอก
นู่นแหละนู่นแหละนู่นแหละหน้าเหมือนกันไหม
หน้าเหมือนกันไหมคุณยายตกใจสิ
หน้าเหมือนกันไหมยาย
ตกใจสิ
หน้าเหมือนกันไหมยาย หน้าเหมือนกันเนาะ
เหมือนไหม
เหมือนนะ งงกันสิ
คุณยายจ๋าคุณยายชื่ออะไร
แม่ยังหลง
ฮะ
แม่ยังหลง
แม่กิมหยงเหรอ
กิมหลวง
ฮะ
อ๋อโทษทีโอ้ยแม่มดแม่แต่มด
ฟังออกเห็นไหม แม่กิมหลวงแม่กิมหลวงแสดงว่ายังรู้เรื่องนี่เนาะ
ชักจะไม่แน่ใจแล้วล่ะสิครับคุณผู้ชมว่าหลังจากคุณยายได้เจอพี่ท็อปพี่ thai แล้วจะดีใจหรือว่าปวดหัวกันแน่นะครับ
มีลูกกี่คนนะคุณยายมีลูกกี่คน
ห้าคน
ฮะ ห้าคนเหรอ ห้าคนเหรอ
ครับ
โอ้เก่งแล้วนี่ยังจำได้อ่ะเก่ง ฮะเป็นเบาหวาน2 คน
ไม่ใช่
ครูเล็กรู้จักครูเล็กไหมครูเล็กเนี่ยครูเล็กรู้จักไหม ครูเล็ก
รู้
เขาไม่ได้อุ้มหลานเขาไม่ได้อุ้มหลานอยู่
สงสาร เขาบอกสงสาร
อ๋อ นึกว่าอุ้มหลานอยู่
แม่ยะแม่แล้วทำไมสงสารเขาทำไมอ่ะ เขาป่วยอ้าว
คุณแม่รู้เขาป่วย
อ้าว
เขาป่วยนี่เรามาช่วยเนี่ยสองคนเรามาช่วยลูกแม่นะ
มาช่วยคุณเล็กโอ
โอ้้มาช่วย
มาช่วย
จ้ครับ
จ้าแม่
ขอให้ร่ำรวย ยายมองหน้าผมบ้างอย่าไปมองหน้าเขาคนเดียวเดี๋ยวมาสองคน นะ
สำหรับคนเป็นแม่นะครับแม้อาจจะไม่รู้ว่าลูกชายตัวเองเป็นมะเร็งแต่ก็คงพอที่จะสังเกตได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นซึ่งเมื่อได้พูดคุยกับแม่ของครูเล็กแล้วจะเห็นได้ถึงความรักความเป็นห่วงที่มีต่อลูกชายแม้ว่าตัวเองจะมีอาการอัมพาตเป็นผู้ป่วยติดเตียงรวมถึงยังมีแผลกดทับตามร่างกายก็ตามครับ
คุณแม่ก็พอรู้ว่าพี่ป่วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้เขาก็ สงสารนะเนาะสงสารพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาช่วยเดี๋ยวก็
อ่า
เดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วแม่อันนี้ไว้กินข้าวก๋วยเตี๋ยวนะ
แม่รักลูกไหม รักแม่เนาะ
คำว่ารักจากผู้เป็นแม่คำนี้แหละครับคงเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ครูเล็กยังคงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ และในวันนี้มิตรรัก บรรลือฤทธิ์มาถึงนี่ทั้งทีก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ได้สู้ชีวิตต่อไปครับ
ชีวิตต้องอย่ายอมแพ้ เมื่อล้มแค่ลุกอีกที ยึดมั่นในคุณความดี มีความมุ่งมั่น เดินไป
แม่จ๋า อันนี้เงิน อันนี้เงิน 30,000 บาทนะแม่นะ ของผมเนี่ย20,000 บาทแล้วทางรายการเขามอบให้แม่อีก10,000ก็คือมอบให้ลูกชายเนี่ยนะไว้รักษา ทั้งหมดเป็น 30,000 บาทนะแม่นะเดี๋ยวจะมอบให้ลูกชายไปนะแม่นะ ของแม่ละ500นะซื้อก๋วยเตี๋ยว อันนี้มอบให้กับพี่
ครูเล็กนะครับ 30,000 บาทจากมิตรรัก บรรลือฤทธิ์ 10,000 แล้วก็คุณบิณฑ์
10,000
บรรลือฤทธิ์อีก 20,000 บาทนะครับก็รวมเป็น
20,000 บาทนะครับ
30,000 บาทและทีนี้เดี๋ยวเราคุณบิณฑ์ก็จะลงหน้าแฟนเพจให้นะครับ
ครับผม
และทีนี้ก็รอดูพ่อแม่พี่น้องหรือว่า แฟนๆของช่อง True4U นะครับว่า จะหลั่งไหลเข้ามาช่วยครูเล็กได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่อจะไปรักษาตัวนะครับน่าสงสารมากครับ
ครับก็อยากให้ครูเล็กนำเงินก้อนนี้ ไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นสำหรับครูเล็กเองนะครับนะฮะ
ครับ มารักษา
หวังว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ให้คุณเล็กหายเร็วๆนะครับแล้วก็มีคุณแม่ที่น่ารักเป็นกำลังใจเนาะ
แม่น่ารัก
คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเล็กคุณเล็กก็เป็นกำลังใจให้กับแม่นะ
สร้างกำลังใจอีกครั้ง เป็นพลังขับเคลื่อนไป มิตรรัก บรรลือฤทธิ์ สนับสนุนคนดีให้สู้ต่อไป
ครับผมคุณผู้ชมครับก็ได้ทราบนะครับว่าชีวิตของคุณครูเล็กเนี่ยนะครับ ลำบากขนาดไหนนะฮะผมอยากจะเตือนไว้ว่าทุกคนมีงานมีการทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอาชีพเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องขยันทำงานนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหขี้เกียจมาก เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นคือลาตลอดเวลา
ถึงแม้ว่า ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างก็อ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้ดูอย่างคุณเล็กดูร่างกายเป็นยังไงนะครับทั้งแขนด้วนทั้งมีโอ้โหปัญหาเกี่ยวกับด้าน
ถูกต้อง เนื้องอกเกิดขึ้นมา
ก็ยังต้องไปสอนหนังสือ
อยากจะทำงานต้องไปสอนหนังสือ
ก็ยังต้องทำงานทำการนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายคน
เนี่ยเขาเรียกว่าสู้ชีวิตจริงๆถึงแม้ว่าจะป่วยนะครับแต่ก็ไม่ย่อท้อกับอาชีพที่ตนเองเนี่ยรับผิดชอบไหนจะลูกศิษย์ลูกหานะครับที่กำลังรอให้ครูเล็กเนี่ยไปสอน
ใช่ครับ และที่สำคัญคือภาระอีกอย่างคือคุณแม่ป่วยด้วย
ถูก
นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับบางคนเห็นพ่อแม่ป่วยหนีออกจากบ้านเลย ไม่สนใจไม่ดูแลใช่ครับ
ไม่อยากดูแล เพราะยังมีพี่น้องอยู่ให้พี่น้องคนอื่นดูแล
บางคนนะหนักกว่านั้นคุณ thai เอาพ่อแม่ไปทิ้งไว้ตามทางตามนู่นตามนี่ต่างๆ
ครับ
เพื่อไม่อยากดูแล
ตามประชาสงเคราะห์
ใช่ครับ
ก็เป็นเคสครูเล็กก็เป็นเคสที่เป็นเคสศึกษานะครับที่อยากจะให้ทุกคนที่มีร่างกายครบ32นะครับดูอย่างเอาไว้นะครับการทำงานทำการการรักอาชีพของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ววันนี้รายการมิตรรัก บรรลือฤทธิ์นะครับก็ได้เข้ามาช่วยครูเล็กนะครับไม่มากก็น้อยแต่นี้อยู่ที่คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะครับว่าจะ
ครับ
เมตตาสงสารครูเล็กขนาดไหนจะมอบเงินหรือว่าปัจจัยอะไรต่างๆมาช่วยเหลือครูเล็ก
ถึงแม้ว่าไม่ได้มอบเงินหรือปัจจัยนะครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นกำลังใจเนี่ยฮะ
ครับ
เราจะ เห็นใครเป็นอะไรกันแล้วแต่เรามีกำลังใจกันซึ่งกันและกัน
ยื่นมือเข้าไปช่วยก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ
มันก็ถือว่า ทำให้คนเจ็บป่วยมีกำลังใจขึ้นจะต่อสู้ต่อไปครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ครับ
พบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันศุกร์นะครับเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับทางช่อง True4U ครับ
กีฬาสดบันเทิงดีครับ
ช่อง 24 True4U ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มิตรรัก บรรลือฤทธิ์สนับสนุนคนดีให้สู้ต่อไป